เสียงกระซิบจากอดีต มินตา หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ได้รับมรดกเป็นบ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในชนบท อันห่างไกลจากเมืองใหญ่ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อาศัยของบรรพบุรุษของเธอหลายรุ่น แต่ทว่ามันกลับมีเสียงกระซิบแปลกๆ ที่ดังขึ้นมาในยามค่ำคืน เสียงกระซิบนี้ดูเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวจากอดีตที่เชื่อมโยงกับความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน มินตราตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพัง แม้จะรู้สึกว่าหวาดกลัวกับความเก่าค่ำคึกของบ้าน แต่เธอก็รู้สึกผูกพันกับมันอย่างประหลาด คืนแรกเธอเข้าพัก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น มันเป็นเสียงที่อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอพยายามฟังเพื่อค้นหาต้นเสียง แต่ไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่า ในวันหนึ่ง ขณะที่มินตราทำความสะอาดห้องใต้หลังคา เธอพบกล่องเหล็กเก่าๆ ใบหนึ่ง ภายในนั้นมีจดหมายหลายฉบับที่เขียนด้วยลายมือที่ไม่คุ้นเคย เนื้อความในจดหมายกล่าวถึงความรักต้องห้ามระหว่างหญิงชาวบ้าน และหนุ่มจากครอบครัวผู้มีอิทธิพล ในจดหมายยังมีการอ้างอิงถึงบางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ภายในบ้าน มินตราเริ่มติดต่อกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวในจดหมาย เธอได้พบกับคุณยายคนหนึ่ง ที่จำเรื่องราวความรักต้องห้ามนั้นได้ คุณยายเล่าว่าความรักครั้งนั้นจบลงด้วยโศกนาฏกรรม ทำให้วิญญาณของหญิงสาวยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน ร้องเรียกหาความยุติธรรม คืนหนึ่ง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่มินตราสามารถจับใจความได้ชัดเจน มันบอกให้เธอไปยังห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานาน เมื่อเธอเข้าไปในห้องนั้น เธอพบสิ่งของที่เป็นหลักฐานเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมในอดีต เธอต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับความจริงที่ค้นพบและจะช่วยวิญญาณที่ยังไม่สงบให้ได้รับการปลดปล่อยได้อย่างไร จากการเผชิญหน้ากับอดีตและการค้นพบความจริง มินตราตัดสินใจนำหลักฐานที่พบไปมอบให้กับครอบครัวของชายหนุ่มที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้พวกเขารับรู้ถึงความผิดในอดีต การกระทำของเธอทำให้วิญญาณของหญิงสาวที่ได้รับการปลดปล่อย และเสียงกระซิบในบ้านก็เงียบหายไปตลอดกาล มินตาเลือกที่จะรักษาบ้านหลังนี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ของความรักที่ไม่สมหวัง และเธอยังคงอาศัยอยู่ที่นั่นด้วยความสงบสุข <laughs>